พุทธเจ้าบอกว่าการเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ย เป็นการรักษาตัวเองด้วยและรักษาผู้อื่นไปด้วยในตัว โยมปฏิบัติภาวนาดีๆ โยมกลับไปบ้าน ลูกเมียก็ไม่ต้องเดือดร้อนพะโยม กลับไปเมา ขว้างขวดขว้างแก้วเนี่ยนี่เพราะไม่รักษาตัวเองเพราะไม่ปฏิบัติธรรมใช่ไหม กลับมาถึงเฮ้ย เพิ่งไปปล้นแบงค์มาทำไงเนี่ยเดี๋ยวตำรวจจะตามมาแน่เลย เดี๋ยวขอหลบไปก่อนนะเนี่ยคอยโกหกไว้ด้วยนะอ้าวลูกเมียเดือดร้อนอีกแล้วเนี่ยเพราะไม่ไม่รักษาตัวเอง ใช่ไหม แค่โยมรักษาตัวเองเนี่ยลูกเมีย สบายสังคม ไม่เดือดร้อนเห็นนะ โยมมองแคบมากเลยเนี่ยผู้เจ้ามองกว้างเห็นนะ ผู้เจ้าบอกว่า เมื่อรักษาตนก็คือรักษาผู้อื่นเมื่อรักษาผู้อื่นก็คือรักษาตน เมื่อรักษาตนก็คือรักษาผู้อื่นนั้นเป็นอย่างไรเล่า รักษาตนด้วยการเสพธรรมะด้วยการเจริญธรรมะด้วยการทำให้มากซึ่งธรรมะ นี่แหละเมื่อรักษาตนอยู่จะมีผลเป็นการรักษาผู้อื่น เมื่อรักษาผู้อื่นเป็นอย่างไรแล้วก็คือรักษาตนเป็นอย่างไร รักษาผู้อื่นด้วยการอดทนด้วยการไม่เบียดเบียนด้วยเมตตาจิตด้วยความรักใคร่เอ็นดู นี่แหละเมื่อรักษาผู้อื่นอยู่จะมีผลเป็นการรักษาตนด้วยนะ ภิกษุทั้งหลายเมื่อคิดว่าเราจะรักษาตนก็จงเจริญสติปัฏฐานเถิด เมื่อคิดว่าเราจะรักษาผู้อื่นก็จงเจริญสติปัฏฐานเถิด เห็นนะ เป็นการรักษาทั้งคู่ เราจะเห็นว่าผู้เจ้ามองแง่มุมเนี่ยกว้างมาก หรือแค่ศีลห้าเนี่ยโยม แค่ศีลห้าเนี่ย ผู้เจ้าบอกว่าเป็นมหาทานชั้นเลิศ โยมไม่ต้องไปวิ่งให้ทานปล่อยนกปล่อยปลาอะไรผู้เจ้าบอกว่า แค่เธอไม่ฆ่าสัตว์เนี่ย ถือชื่อว่าเป็นอภัยทานอเวรทานอัปยาปชาทาน เป็นการให้ทานชีวิตไม่มีประมาณเลย นะ การไม่ลักทรัพย์ก็เป็นการให้ทานทรัพย์อย่างไม่มีไม่มีประมาณ นะ แค่โยมไม่ปล้นแบงค์เนี่ยโอ้โหทรัพย์สินเงินทองของคนอื่นไม่ต้องเสียเพื่อโยมโดยอัตโนมัติเลย อ่ะ ดูพุทธเจ้ามุมมองของพระองค์กว้างขวางกว่าเรามาก นั้นปรับมุมมองสมัยนะ ไม่ได้ไม่ใช่ว่าได้แค่เราคนเดียว โยมดูผู้เจ้าตรัสรู้คนเดียวเนี่ยเผื่อแผ่พวกเรากี่คนมานั่งปฏิบัติกันอยู่กี่คนเนี่ย นี่ที่เดียวนะเนี่ยนะแล้วอีกกี่ที่ในประเทศไทยเยอะแยะไปหมดเลย ดวงจิตอีกหลายๆดวงที่เป็นภิกษุสงฆ์ที่หลุดพ้นจากอาสวะไปนะ ประโยชน์มหาศาล นะ คนมีความทุกข์แล้วพ้นทุกข์ได้ ก็เพราะรักษาตนนี่แหละแล้วก็เผื่อแผ่ผู้อื่น นะ นิสัยที่ดีพระองค์เรียกอุปนิสัย ให้สร้างอุปนิสัย อุปนิสัยที่ดีทำยังไง เจริญสติปัฏฐานสี่ พระองค์บอกสติปัฏฐานสี่เป็น กุศลาสีเป็นกองกุศลที่แท้จริง สติปัฏฐานสี่พระศาสดาทรงอธิบายด้วยอานาปานสติ นั่นคือเราก็รู้ลมหายใจเราบ่อยๆ รู้ลมหายใจบ่อยๆ เท่ากับเราสร้างกุศลบ่อยๆ อานาปานสติ ลมหายใจเนี่ยเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลาย ถ้าเราเอาจิตมารู้ลมก็ชื่อว่าเอาจิตอยู่กับกาย กายเป็นที่รักของเราไหม เป็นที่รักของเรา จิตอยู่ที่ใดที่นั้นเกิด จิตไม่อยู่ที่ใดที่นั้นดับ ดังนั้นถ้าเราปล่อยจิตออกไปข้างนอกกาย นะไปนึกไปคิดเยอะๆเพลินนาน กายจะไม่ได้รับการรักษา พระศาสดาบอก กายจะแตกทำลายได้ง่าย อันนี้เป็นยารักษาโรคที่ดีที่สุดเลย เป็นยาอายุวัฒนะ คือการเอาจิตมาตั้งไว้ที่กาย กายจะได้รับการรักษา หรือพระองค์จะเปรียบเหมือน เรือนหลังหนึ่งที่ หลังคามันรั่ว ฝนตกมามันจะรั่วลงตัวเรือนจะเปียกแฉะ ตัวเรือนก็จะผุพังไว โยมลองนึกคนที่ที่ส่งออกมากๆคือคนคิดมากนั่นเอง คนคิดมากก็จะแก่ไว ใช่ไหม อ่า มีแต่ความเครียด นะ ดังนั้นพระศาสดาให้ฝึกหยุดคิด และเอาจิตมาตั้งไว้ในกายมากๆนะ กายก็จะไม่แก่ไว กายก็จะไม่แตกทำลายได้ง่าย เพราะกายจะได้รับการรักษา พระองค์เรียกว่าเป็นการเอาจิตกลับเข้ามาสู่ภพของตน ดังนั้นพระพุทธเจ้าไม่เคยให้ ให้เราต้องวิ่งแสวงหาสิ่งภายนอก ธรรมะองค์ความรู้ธรรมะ นะ พระองค์บอกว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดี ที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลาย นะธรรมะนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปของเรา ธรรมะคือพระศาสดา และพระองค์ก็บอกว่าอย่าพึ่งอะไรนะอย่าเอาอะไรเป็นที่พึ่ง เว้นแต่ตนเองและธรรมะ นะบอกพระอานนท์เลย บอกอานนท์ในการบัดนี้ก็ดี คือสมัยที่พระเจ้ายังอยู่ก็ดี หรือในการล่วงไปแห่งเราก็ดี ใครก็ตาม จักต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมะเป็นประทีปมีธรรมะเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็น สรณะเป็นอยู่ ดูสิ พระองค์ให้พึ่งสองอย่างกันนั่นเอง ตนเองกับธรรมะ ไม่ต้องวิ่งหาที่พึ่งอะไรอื่น ที่พึ่งอื่นนอกจากตนและธรรมะไม่มี และผู้เจ้าไม่เคยสอนให้เราเอาอะไรเป็นที่พึ่ง เห็นไหมท่านตรัสไว้กับพระอานนท์เลย อืม และการพึ่งตนพึ่งธรรมนั้นเป็นอย่างไร พระองค์ก็บอกว่าให้เราเจริญสติปัฏฐานสี่อืมมาอีกแล้วสติปัฏฐานสี่เห็นไหม อะไรอะไรก็มาลงที่สติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่ถูกอธิบายด้วยอานาปานสติ บอกเมื่อเธอหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว หายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว หายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้น หายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้า รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ทำกายสังขารให้ระงับหายใจเข้า ทำกายสังขารให้ระงับหายใจออก พระองค์ก็บอกภิกขุทั้งหลายลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้แหละ ของทุกคนมีลมหายใจเข้าออกเนี่ยมี เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ข้อที่หนึ่งของสติปัฏฐานสี่ ทำอย่างนี้ เห็นกายในกายพิจารณากายในกายทำอย่างนี้ คนคนนั้นกำลังมีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะมีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ เพราะพระองค์ตรัสว่ากายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืม อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม กายคตาสติอันชนเหล่าใดบริโภคแล้ว อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นบริโภคแล้ว กายคตาสติอันชนเหล่าใดซ่องเสพแล้ว อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นซ่องเสพแล้ว ถ้าโยมซ่องเสพ ลมหายใจ ซ่องเสพกายคตาสติ ชื่อว่าโยมซ่องเสพอมตะธรรม คือความไม่ตาย อมตะเป็นชื่อแทนนิพพาน หนึ่งในสามสิบกว่าชื่อ ที่เป็นชื่อแทนนิพพาน หนึ่งในนั้นคืออมตะ คือไม่ตาย พระเจ้าปเสนทิโกศลเกิดความคิดในใจขึ้นมาว่า ธรรมะที่พระผู้มีพระภาคตรัสแล้วนั่นแหละ ธรรมะที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้วนั่นแหละ เป็นธรรมะสำหรับผู้ที่ ที่มีมิตรดีมีสหายดี มีจิตน้อมไปในคนที่ดี ไม่ใช่สำหรับผู้ที่มีมิตรชั่วมีสหายชั่วมีจิตน้อมไปในคนที่ชั่ว พระองค์ตรัสว่ามหาบพิตรข้อนี้เป็นอย่างนั้น ข้อนี้เป็นอย่างนั้น มหาบพิตรธรรมะที่อาตมาภาพกล่าวดีแล้วนั่นแหละ สำหรับผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีจิตน้อมไปในคนดี ไม่ใช่สำหรับผู้มีมิตรชั่ว มีสหายชั่ว มีจิตน้อมไปในคนที่ชั่ว นะ เวลาคนชั่วฟังคำพระศาสดาแล้วเป็นยังไง นะ เขาจะมองว่าเป็นถ้อยคำชั่ว นะอืม นะ เพราะเขา มองไม่เห็น ศรัทธาสัมปทาในตน มองไม่เห็นสุตตะในตน นะ นี่ คือที่พระเจ้าทรงตรัสไว้ ดังนั้นเมื่อเราไปพูด สุตตะ เมื่อเราไปพูดเรื่องศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าเนี่ย คำเราก็จะเป็นถ้อยคำชั่ว เพราะเหตุผลเพราะว่าเขามองไม่เห็นสิ่งนั้นในตน พระอานนท์นั่งอยู่ณที่นั้นได้กล่าวว่า ความเป็นผู้มีมิตรดีสหายดี นะน้อมไปในคนที่ดีเป็นกึ่งหนึ่งของพรหมจรรย์ พระศาสดาเลยบอกอานนท์ว่า ความเป็นผู้มีมิตรดีมีสหายดีมีจิตน้อมไปในคนที่ดีนี้เป็นพรหมจรรย์ทั้งสิ้นทีเดียว คนที่มีมิตรดีสหายดีมีจิตน้อมไปในคนที่ดีจักเจริญอริยมรรคมีองค์แปด จักกระทำซึ่งอริยมรรคมีองค์แปดให้มากได้ ดูก่อนอานนท์ ด้วยว่าอาศัยเรา เป็นมิตรดี พระองค์บอกพระองค์นั่นแหละคือกัลยาณมิตร นะ สัตว์ทั้งหลายผู้มีความเกิดเป็นธรรมดาย่อมหลุดพ้นจากความเกิดได้ สัตว์ทั้งหลายผู้มีความแก่เป็นธรรมดาย่อมหลุดพ้นจากความแก่ได้ สัตว์ทั้งหลายผู้มีความเจ็บป่วยเจ็บไข้เป็นธรรมดาย่อมหลุดพ้นจากความเจ็บป่วย ไปได้ นะ สัตว์ทั้งหลายผู้มีความตายเป็นธรรมดาย่อมหลุดพ้นจากความตายได้ นี่การเป็นผู้มีมิตรดีสหายดี มีประโยชน์อย่างนี้ และความเป็นผู้มีมิตรดีสหายดีเนี่ยใน นัยยะ ที่ลึกก็คือ พระองค์ก็ตรัสว่าตัวอริยมรรคมีองค์แปดนี่แหละ คือมิตรดีสหายดีของเรา ขันธ์ธาตุ อายตนะใดๆในโลกเนี่ย นะ ขันธ์ธาตุอายตนะทั้งหมดนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ยึดไม่ได้ นะ ยึดไม่ได้เลย ถ้าพระเจ้าสอนให้เรายึดอะไรในโลกนี้ สิ่งนั้นจะเป็นที่ตั้งอยู่ของวิญญาณ ซึ่งจะทำให้มีภพชาติชรามรณะต่อไป กลายเป็นพระเจ้าวางกับดักให้พวกเรามาเกิดอีกรอบหนึ่ง โยมจึงเห็นว่าพระเจ้าจึงบอกว่า ไม่มีสิ่งใดๆเลยในโลกนี้ ที่เมื่อเราเข้าไปยึดถืออยู่ จะเป็นผู้หาโทษไม่ได้ ไม่มี ยึดอะไรไม่ได้ ก่ออะไรไม่ได้ เครื่องรางของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรในโลกนี้ ไม่มีที่พระเจ้าบอกอ่ะไปยึดนี่นะนะ ยึดเลย ไม่มี ไม่ได้ แม้แต่เนื้อธรรมะของพระองค์อนุสาสนีปาฏิหาริย์ พระองค์ยังให้ยึด โดยอุปมาเปรียบด้วยพ่วงแพ นะ ฝั่งนี้มีอันตรายฝั่งนี้ปลอดภัย บุรุษคนนี้ต้องการการข้ามแม่น้ำไปที่ฝั่งปลอดภัย เขาก็รวบรวม หญ้าและไม้แห้ง ทำเป็นเรือแพ แล้วเพียรไปด้วยมือและเท้าทั้งสองข้าง เมื่อถึงฝั่งที่ปลอดภัยแล้ว บุรุษคนนี้ จะแบก เรือแพขึ้นบนบ่าหรือทูลบนหัวไปด้วยไหม สาวกบอกไม่ ผู้เจ้าบอกธรรมะเหมือนกันที่พระองค์แสดงแล้วบัญญัติแล้วเนี่ย เปรียบด้วยพ่วงแพ เมื่อถึงฝั่งแล้วทิ้ง ทิ้งทั้งหมดเหมือนกัน หรือในปฏิจจสุบาทที่ว่า ความรู้ในปฏิจจสุบาททั้งหมดเนี่ย โสดาบันก็จะรู้ว่า มีความเสื่อมไปสิ้นไปดับไปเป็นธรรมดา ทุกอย่างดับหมด นะ นั้นถ้าขันธ์ห้าดับไม่หมด ไม่ถึงนิพพาน มันยังมีเชื้อเหลืออยู่ นะ เป็นอย่างนี้ ดังนั้นยึดอะไรไม่ได้นะ ปล่อยวาง ยึดธรรมะไว้ก่อน พึ่งตนพึ่งธรรม แล้วเดินตาม ถึงที่หมายแล้ววางทั้งหมด เลือกเอาว่าโยมจะเชื่อพระพุทธเจ้า หรือเชื่อสมณพราหมณ์เหล่าอื่น เราจะเดินตามใคร ในเมื่อทุกคนบอกว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ เรามีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ธัมมังสรณังคัจฉามิ เรามีพระธรรมเป็นที่พึ่ง แล้วธรรมะใครล่ะที่เรากำลังพึ่ง คำสอนใครล่ะที่เรากำลังพึ่ง พระพุทธเจ้าหรือเปล่า หรือไม่ใช่ นะ สังฆังสรณังคัจฉามิ เรามีพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง พระสงฆ์ที่ปฏิบัติดี ตรง ควร ชอบ ตามผู้เจ้าบัญญัติ หรือภิกขุสงฆ์ที่ปฏิบัติดีตรงควรชอบตามสมณพราหมณ์เหล่าอื่นบัญญัติ โยมเลือกเอา เลือกศรัทธาเอา มาบอกให้ฟังเฉยๆ ศรัทธาบังคับกันไม่ได้ นะ โยมเชื่อก็คือเชื่อ ไม่เชื่อก็คือไม่เชื่อ อยู่ที่อินทรีย์ห้า ศรัทธา ศีล สุตตะ ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิปัญญา นะ ศรัทธาในพระเจ้ามีไหม วิริยะความเพียรมีไหม นะ สติฝึกไหม การระลึกได้ นะ สมาธิมีไหม ปัญญามีไหม นี้เป็นเครื่องวัดความเร็ว ในการก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิ ไม่มีใครอยากไปเกิดในอบาย มีหรือเปล่าไม่รู้แต่ตายมีแน่ ชีวิตเราไม่เกิน ร้อยปีบวกลบนิดหน่อย ตายมีแน่ แต่ตายแล้วไปไหน หรือตายแล้วหายสูญไปจากโลกนี้เลย นะ พุทธเจ้าเราบอก ขาดสูญเนี่ยมิจฉาทิฏฐิ ตายแล้วเกิดแน่ แค่เรายังไม่ตายจิตยังไปสร้างภพสร้างชาติเลย สร้างการเกิดเลย ดังนั้นเมื่อกายพังจิตโยมไปเกาะตรงไหน นั่นแหละสัตว์ผู้ยึดติดจะได้อัตภาพไปตามอารมณ์นั้น นะ โยมจะเข้าใจเลยว่าชาติหน้ามีแน่นอน นะ ชาติที่แล้วมีปัจจุบันมี นะอดีตมีปัจจุบันมีอนาคตมี นั้นพระพุทธเจ้า ตรัสสอน ความจริงให้เราพิสูจน์ได้ด้วยตนเอง นะ ศรัทธา ก็ศรัทธาพระพุทธเจ้า คำสอนพระพุทธเจ้า และผู้ที่ปฏิบัติตรงตามที่พระเจ้าบอกสอนเอาไว้ นะ แค่นี้ เราจะเป็น อุบาสกอุบาสิกา ผู้ที่หยั่งลงมั่น เรากำลังจะพ้นจากอบายทุกขติวินิบาตนรก และเรากำลัง ได้วิธีแก้กรรมอย่างถูกต้อง นะ ไม่ใช่แก้กรรมแบบผิดๆที่กรรมก็ยังมีอยู่ ก็ยังให้ผลปรากฏแก่เราอยู่ แต่เรา ถอนตัวออกจากมันไม่ได้ เพราะเราไปสมาทานซึ่งมิจฉาทิฏฐิ ความเชื่อเหล่านี้แค่โยมทิ้งมันไป ไม่เสกคบต่อจบแล้ว ไม่ถึงขนาดเลือดตกยางออก นะ แค่โยม ไม่เชื่อมิจฉาทิฏฐิ นะ ไม่เลือดตกยางออกแน่นอน นะ แค่ปล่อยวางไปเฉยๆไม่ต้องไปสนใจ มิจฉาทิฏฐิจะถูกละไปทันที ง่ายๆและเราเท่ากับสมาทานซึ่งสัมมาทิฏฐิขึ้นมาทันที เพราะเราเชื่อพระพุทธเจ้า